สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำคุกกี้เนยสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ หรืออีกชื่อคือซาเบ้นั่นเอง นี่นะคะ ฟริงเป็นคุกกี้เนยสไตล์ฝรั่งเศสหอมมาก หอมมาก หอมเนยแบบมาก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 ถึงมากที่สุดนะคะ บอกเลยว่ามันหอม หอมแบบหอมสุดๆ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าบิทานี่คุกกี้นะคะ วันนี้ก็เลยเอาเนยนะคะ ที่เป็นเนยชื่อดังจากเมืองบริตานีนะคะ มาทำคุกกี้ตัวนี้เลยจ้า ชิมเลยค่ะ กรอบ หอม คือเนื้อเขาอะจะมีความแบบทรายๆนิดนึงนะ เพราะว่าซาเบ้แปลว่าทรายนะคะ หืม อร่อย หอมมาก ป่ะ ก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาตีเนยกันก่อนนะคะ ในชามนี้มีเนยสดเค็มนะคะ ซึ่งเนยวันนี้ที่นุ่นใช้เป็นตัวนี้เลยจ้ะ เลอแกล Drum Churning Butter นะคะ ตัวนี้เป็นเนยออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อเลอแก้วนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเนยแล้วก็ครีมชีสคุณภาพชั้นเลิศจากเมืองบริตานีประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือเลอแก้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากนมจากแคว้นบริตานีที่นุ่นบอกไปนะคะ ซึ่งแคว้นนี้เนี่ยมีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ แล้วก็เป็นเมืองอันดับหนึ่งในการผลิตปศุสัตว์ของประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะ ซึ่งวัวเนี่ยที่มาจากแคว้นบริตานีนะคะ จะถูกเลี้ยงด้วยหญ้า ซึ่งเขาจะเรียกว่า grass fed นะคะ แล้วก็เป็นการปล่อยเลี้ยงอิสระในทุ่งหญ้าแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ทำให้วัวเนี่ยแบบผ่อนคลายน้ำนมที่ได้ก็จะดีนะ เนยตัวนี้นะคะจะใช้นมเนี่ยที่อยู่ห่างจากโรงงานเนี่ยไม่เกินรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะผลิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เก็บนมมาเลยนะคะ เพื่อรักษาความสดใหม่ของนม แล้วก็กระบวนการผลิตเนยผลิตครีมชีสนะคะ สุดยอดมากนะคะ เลอแก้วตัวนี้มาตีเลย เดี๋ยวระหว่างทำนุ่นจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเนยตัวนี้ให้ฟังว่ามันพิเศษยังไงนะคะ มาตีเลยตีเนยพอแตกตัวนะคะ ใช้เนยเย็นแต่ว่านิ่มๆนะคะพอเนยแตกตัวแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วเราก็ตีให้ฟูขาวเลยค่ะ โอเคนะคะ สีอ่อนลงแล้วแบบนี้นะคะ เราจะปาดโถก่อนหนึ่งครั้งนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ ไข่แดงนะคะ ลงไปทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ กรรมวิธีของเนยตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า Drum Churning Butter นะคะ มันจะเป็นกระบวนการผลิตเนยนะคะ ที่เป็นแบบดั้งเดิม โดยใช้วิธีถังปั่นนะคะ ซึ่งจะต่างกับเนยอุตสาหกรรมโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นกรรมวิธีที่ผลิตแบบ batch ต่อ batch นะคะ เพราะฉะนั้นเนยที่ได้เนี่ยจึงมีความละเอียด เนื้อเนยก็คือจะ firm กว่า แต่ว่าละลายได้ดีนะคะ แล้วก็กลิ่นรสชาติเนี่ยละมุนกว่ามาก อยากให้ลองมากทุกคน คือไปซื้อแล้วก็ตักชิมอะ ละมุนมาก คือละลายลงไปในปากเลยนะคะ สุดมาก แล้วตัวนี้นะคะ เนยตัวนี้เป็นเนยออร์แกนิกนะทุกคน เป็นเนยออร์แกนิกนะคะ ใครที่แบบชอบความออร์แกนิกอะแนะนำมากตัวนี้นะคะ โอเคเข้ากันดีแล้วนะคะ ปาโถหนึ่งรอบ แล้วเราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ลงไป แล้วก็ผงฟูนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ โอเคเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้ไม้พายนะคะ ปาดรวบให้เป็นก้อน อ่า นี่เราก็จะได้โดคุกกี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ป่ะ เอาไปรีดกันค่ะ มารีดกันนะคะ กระดาษไขนะคะ แล้วก็ วางโดลงไปนะคะ ดูด้วยนะแบบเป็นจุดต้องอย่าจริงๆอ่ะอย่าอย่านวดเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเนยมันละลายนะคะ จับรวบๆเฉยๆ ถ้าเนยใครละลายนะคะ แช่ตู้เย็นเลยนะคะ เอาอีกอันนะคะ ปิดลงไป กดนิดนึงนะคะ กดก่อน แล้วก็รีด หนานะคะ ความหนาประมาณ ห้า มิลนะคะ ห้า มิล ห้าถึงแปด มิลนะคะ คุกกี้ตัวนี้มันจะไม่ได้บางมากนะคะ จะยังมีความหนาอยู่นิดนึงกรุบๆนะคะ คือคุกกี้ตัวนี้นะ มันเป็นคุกกี้ที่เป็นคุกกี้ชื่อดังจากแคว้นบริตานีนะคะ คุ้นไหม แหล่งเดียวกับที่ผลิตเนยเลอแก้วของเราเลยนะคะ ก็คือเหมาะมากที่จะมาทำเมนูนี้นะคะ นอกจากเนยเลอแก้วตัวนี้นะคะ เขาจะใช้นมจากวัวที่แบบว่า grass fed แล้วนะคะ ก่อนที่จะผลิตเนี่ย เขาจะนำนมนะคะ ไปหมักก่อนนะ อย่างน้อย สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงนะคะ เพื่อดึงรสชาติของนมที่ได้จากวัวจากเมืองบริตานีเนี่ยค่ะ ให้กลิ่นมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ รสชาติของเนยที่ได้อะมันก็จะยิ่งชัดนะคะ แล้วการบ่มเนี่ยก็จะมีผลต่อ after taste ด้วยนะ ทำให้เนยเนี่ยจะมีกลิ่นฮาเซลนัทที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ รีดไปค่ะโอเค พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมากด วันนี้ใช้ที่กดคุกกี้ไซส์ห้าเซนนะคะ กดลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบมาใส่ถาดนะคะ ที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ และเนยตัวนี้นะคะ ได้รับรางวัลทุกปีเลยนะคะ ในงาน Paris International Agriculture Show นะคะ เป็นงานแสดงการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะ เขาได้รับรางวัลทุกปีเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ตัวนี้ อืม อ่ะ ให้ดูนะคะ บางคนสงสัยว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่ามันเป็นเนยแบบ Drum Churning Butter นะคะ สังเกตตรงนี้ นี่นะคะ เห็นไหมจะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นถังปั่นเนยแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ แล้วก็จะมีข้อความนะคะ Beurre de Baratte นะคะ เป็นข้อความนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าเป็นเนยแบบ drum churning นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์การันตีด้วยนะคะ ว่าเป็น Origin Brittany นะคะ ก็คือจะเป็นมาแบบว่าแท้ๆเลยนะคะ และสัญลักษณ์ออร์แกนิกชัดเจนนะคะ ตรงนี้ว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ ตรงนี้ คือเอาง่ายๆอ่ะ เดินไปนะ สีเขียวสะดุดตาออร์แกนิก มีความเขียวเห็นชัดเด่นเป็นสง่า เห็นตัวนี้จบตัวนี้ Drum Churning Butter เห็นซองเขียวๆหยิบเลยใช่นะคะ ซึ่ง demi ตรงนี้คือเนยเค็มนะคะ ถ้าเป็นเนยจืดจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ท็อปเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ กูเม่มาร์เก็ตวิลล่าฟู้ดแลนด์นะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อหนึ่งก้อนแบบนี้นะคะ หรือตามร้านเบเกอรี่ก็ได้นะคะ เช่น เบเกอรี่ดีโป้ชวนชม เบเกอร์มาร์ก เบเกอร์สตรีท หยกอินเตอร์เทรด บางแสนเบเกอรี่ อะไรพวกนี้นะคะ ราคาแต่ละร้านก็ลองไปดูกันเนาะ นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ บอกเลยว่านู่นน่ะปาดแล้วชิมใช่ปะ เข้าไปปุ๊บมันละลายแล้วกลิ่นหอมมาก ลองดูค่ะ ใครที่เป็นสายแบบชอบเนยหอมๆ เนยเฉพาะ เนยที่แบบมีเอกลักษณ์อะ แนะนำมากนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ มาต่อ วางหยิบวางเลยค่ะ โห แค่นี้ก็หอมแล้วอะเรียงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เอกลักษณ์ของคุกกี้ตัวนี้นะคะ เขาจะมีลายตรงกลางนะคะ เราจะใช้ส้อมของเรานะคะ กดลงไปนะคะ กดลากแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ในจอมันอาจจะไม่ชัดนะคะ กดแล้วก็ลากอย่างนี้ หรือใครจะกดสองฝั่งแบบนี้ก็ได้ คือลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวคุกกี้ตัวนี้นะ ใครจะกดแบบอย่างนี้ก็ได้ คือกดยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นไขว้กันอย่างนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วเข้าอบกันค่ะ เข้าอบกันนะคะหนึ่งร้อยหกสิบองศาไฟบนล่างนุ่นเปิดพัดลมด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เตาของแต่ละคน นะคะเราจะอบประมาณ สิบ ห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะดูสีเอาเนาะ อบเสร็จแล้วนะคะเอาสีประมาณนี้นะคะนุ่นใช้เวลาไปประมาณแค่สิบสามนาทีนะคะทุกคนจ๋าหอมมากมากแบบโกไก่ล้านตัวไม่รู้จะอธิบายยังไงอยากให้ลองไปลองสักครั้งแล้วจะแบบ หอมมากนี่คือยืนดมกลิ่นเนยนะคะพักให้อุ่นๆก่อนแล้วก็แซะไปวางบนตะแกรงแล้วก็นะคะแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ เสร็จแล้วนะคะซาเบนะคะหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อว่าคุกกี้ซาเบนะคะคุกกี้เนยสไตล์ฝรั่งเศสนะคะหรือที่อีกชื่อคือ Brittany cookie นะคะทำไม่ยากเลยนะคะแล้วก็หอมมากหอมเลยมากนะคะลองทำกันดูนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย